รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ Plus เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ตอนแรกเครื่องที่ส่งมาก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้าสายชาร์จของลูกค้าก็ปกติดีนะครับ อันนี้ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกตินะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ นี่นะฮะ ก็ตรงนี้จุดชาร์จของลูกค้าเองก็ยัง สภาพดีอยู่นะครับ มีแค่ทรุดตัวลงไปที่ ขอบด้านบนนะครับ ก็แนะนำว่าก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ก็ให้ ใช้แปรงสีฟันนะครับ นี่นะฮะ ฉีด ใส่น้ำมันอเนกประสงค์ที่ปลายแปรงนะครับ แล้วก็ปัดเช็ดทำความสะอาดนะครับ นะฮะ แล้วก็ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อสายชาร์จเพื่อไม่ให้เหงื่อ ช็อตเวลาเชื่อมต่อสายชาร์จแล้วจุดชาร์จทรุดตัวลงไปนะครับ ก็จะเป็นผลให้อนาคตต้องได้เปลี่ยนชุดฝาหลังนะครับ ก็ตรงนี้ อย่าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้รองรับระบบ fast charge นะครับ ของโทรศัพท์ Samsung Oppo Huawei Xiaomi อะไรพวกนี้รุ่นปัจจุบันนะครับ ที่เป็นระบบ fast charge นะครับ อันนี้ก็มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ